เรื่องที่หนึ่ง วอร์ด สิบสอง ห้องสุดท้าย นายมานะ ช่างซ่อมบำรุง อายุ ยี่สิบแปด ปี จากบริษัทซ่อมบำรุงลิฟต์เอกชน โรงพยาบาลร้างแห่งนี้กำลังจะถูกทุบทิ้ง มานะถูกส่งมาซ่อมลิฟต์ตัวสุดท้ายที่ค้างอยู่ระหว่างชั้น สี่ กับ ห้า เขาทำงานไปตามปกติ จนกระทั่งถึงช่วงเย็นที่เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา ขณะที่เขาซ่อมลิฟต์เสร็จ และกดลิฟต์จากชั้นหนึ่งเพื่อขึ้นไปเก็บเครื่องมือที่ชั้น สิบเอ็ด จู่ๆลิฟต์ก็หยุดที่ชั้น สิบสอง ซึ่งเป็นชั้นที่ไม่มีอยู่จริง ประตูเปิดออกเผยให้เห็นโถงทางเดินมืดๆ และห้องผู้ป่วยเก่าแก่ที่สภาพยังสมบูรณ์ ข้างในมีเสียงกระซิบกระซาบดังแว่วๆมาว่า มานะ มาอยู่กับฉันสิ มานะตกใจสุดขีด รีบกดปิดประตูลิฟต์แล้วกดลงชั้นหนึ่งทันที แต่ระหว่างทางเขากลับรู้สึกเหมือนมีมือใครบางคนมาจับที่ไหล่ และเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกอีกครั้งที่ชั้น สิบสอง เขาก็ต้องพบกับเงาของหญิงสาวชุดขาวที่ยืนรอเขาอยู่ตรงหน้า เรื่องที่สอง นางพยาบาลเวรดึก นุ่นพยาบาลสาวจบใหม่ อายุ ยี่สิบสี่ ปี นุ่นเพิ่งเข้าทำงานในโรงพยาบาลต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง และได้รับหน้าที่ขึ้นเวรดึกในวอร์ดผู้ป่วยหนัก ซึ่งเป็นวอร์ดที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยน เธอต้องอยู่กับคนไข้เพียงไม่กี่คนในคืนนั้น คนไข้ชายชราคนหนึ่งนอนติดเตียง อยู่ๆชายชราก็ลืมตาขึ้นมา แล้วบอกเธอด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้างหลังหนู ระวังนะ มันตามเธอมาแล้ว นุ่นหันไปมองแต่ไม่พบอะไร แต่หลังจากนั้นทุกครั้งที่เธอเดินตรวจ เธอจะรู้สึกเหมือนมีคนตาม และกระจกในห้องน้ำก็สะท้อนภาพของพยาบาลอีกคนหนึ่งที่มีใบหน้าซีดเผือด ยิ้มให้เธออย่างน่าขนลุก ตอนใกล้รุ่งสาง นุ่นตัดสินใจเข้าไปในห้องเก็บอุปกรณ์เพื่อหยิบยา แต่เมื่อเธอก้าวเข้าไป ประตูห้องก็ปิดลงเอง และเมื่อเธอหันกลับมาก็ต้องพบกับพยาบาลคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่า มาทำงานกับฉันสิ มาเป็นเพื่อนกัน เรื่องที่สาม เด็กชายบนเปลคนไข้ สุชาติ รปภวัย สามสิบ ปี ชาติได้รับมอบหมายให้เฝ้าตึกผู้ป่วยเด็กที่กำลังปิดปรับปรุง เขากำลังเดินตรวจความเรียบร้อยอยู่ก็พบกับเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนเปลคนไข้ เขาถามว่ามาทำอะไร เด็กชายไม่ตอบ ได้แต่มองหน้าชาติด้วยสายตาว่างเปล่า ชาติรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ตัดสินใจจะพาเด็กไปส่งให้พ่อแม่ แต่เมื่อเขาเอื้อมมือไปแตะตัวเด็ก เด็กก็ค่อยๆสลายไปกับอากาศ กลายเป็นความว่างเปล่า จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก และพบกับภาพของเด็กชายที่เริ่มปรากฏตัวขึ้นมาทุกซอกทุกมุมของตึก จนในที่สุด เขาก็ต้องเข้าไปอยู่ในเปลคนไข้ตัวนั้นแทน ชาติพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่กลับไม่มีใครได้ยิน และเด็กชายคนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับภาพของเด็กอีกหลายคนที่ยืนอยู่รอบเตียง และหัวเราะเยาะเขาอย่างมีความสุข เรื่องที่สี่ คนไข้ห้อง ไอ ซี ยู หมอไพศาล หมอศัลยกรรมผู้เชี่ยวชาญ วัย สี่สิบ ปี หมอไพศาลต้องดูแลคนไข้หนักคนหนึ่งในห้อง ไอ ซี ยู ชายคนนี้ประสบอุบัติเหตุรถชน อาการสาหัสและไม่รู้สึกตัว แต่ทุกคืนหมอไพศาลจะเห็นเงาชายคนนี้ ลุกขึ้นจากเตียงและมองออกไปนอกหน้าต่าง หมอคิดว่าตัวเองตาฝาด จนกระทั่งคืนหนึ่ง เงาชายคนนี้หันกลับมามองเขาและพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า ฉันอยากกลับบ้าน ไปอยู่กับลูกเมีย หมอไพศาลตื่นจากฝันร้ายในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ก็ต้องพบว่าชายคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว พร้อมกับจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของหมอไพศาลเอง ที่วางอยู่ข้างๆศพ ในจดหมายมีข้อความเขียนไว้ว่า ฉันจะกลับบ้านแล้ว ไปอยู่กับลูกเมีย แล้วฉันจะมาเอาเธอไปด้วย เรื่องที่ห้า ลิฟต์ใต้ดิน อาร์ม นักศึกษาแพทย์ปีสี่ วัย ยี่สิบสอง ปี อาร์มต้องไปเอาเอกสารที่ชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล เขาขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นใต้ดินแล้วก็พบกับกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง เขารีบหาเอกสารและกดลิฟต์ขึ้น แต่ลิฟต์ก็ไม่เปิด เขากดซ้ำๆก็ยังเหมือนเดิม และเขาก็ได้ยินเสียงแว่วๆดังขึ้น ไม่ต้องรีบ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน จากนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนมีมือใครบางคนมาจับที่ข้อเท้า ในขณะที่เขาตกใจสุดขีด เขาก็ได้ยินเสียงของอาจารย์หมอดังขึ้นว่า ถ้าไม่รีบขึ้นมา เราจะเอาศพไปแช่ตู้เย็นแล้วนะ แต่เมื่อเขากดลิฟต์ขึ้นไปอีกครั้ง ก็พบกับศพที่อยู่บนเปลคนไข้ในลิฟต์ และเมื่อประตูลิฟต์เปิดออก อาร์มก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ชั้นล่างของโรงพยาบาลอีกต่อไป แต่เป็นห้องเก็บศพที่มืดและเต็มไปด้วยความน่ากลัว
เรื่องที่ หก ห้องเก็บศพที่ สาม แจ็ค พนักงานห้องเก็บศพ วัย ยี่สิบเจ็ด ปี แจ็ค ได้รับแจ้งว่ามีศพใหม่เข้ามา เขาเตรียมตัวไปรับศพ แต่ก็ต้องพบว่าศพใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามานั้น เป็นศพของหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปเมื่อสองวันก่อน แจ็ค ตกใจมาก เขาจำได้ดีว่า เธอเป็นคนบอกเลิกเขา เพราะเขาชอบแอบไปยุ่งเกี่ยวกับศพ แจ็ค พยายามจะวิ่งหนีออกมาจากห้องเก็บศพ แต่ก็ต้องพบว่าประตูถูกล็อกไว้จากด้านใน และไฟก็ดับลง เหลือเพียงแค่ไฟฉายของเขาที่ส่องสว่างอยู่เท่านั้น เขาได้ยินเสียงของแฟนเก่าพูดขึ้นมาว่า ทำไม ไม่รักกันแล้ว พร้อมกับเงาที่ค่อยๆคลานออกมาจากศพ และในที่สุดเงาของหญิงสาวก็คลานขึ้นมาบนตัวของแจ็ค และกระซิบเบาๆที่ข้างหูเขาว่า นายจะอยู่กับฉันตลอดไป เรื่องที่ เจ็ด กุมารแพทย์วอร์ดเด็ก คุณหมอเก๋ กุมารแพทย์สาวใจดี วัย สามสิบห้า ปี คุณหมอเก๋ต้องอยู่เฝ้าไข้ในวอร์ดเด็กที่กำลังจะปิดปรับปรุง และมีเด็กๆเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ แต่คุณหมอเก๋กลับรู้สึกว่ามีเด็กคนอื่นๆอีกมากมายที่มองเธอจากมุมมืด และเธอจะเห็นเงาของเด็กที่ยืนอยู่ข้างเตียงคนไข้ทุกคืน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอได้ยินเสียงเรียกของเด็กคนหนึ่งในห้องพักที่ไม่มีใครอยู่ เธอเดินเข้าไป และพบกับภาพของเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน กำลังยิ้มให้เธออย่างน่ากลัว เด็กคนนั้นชี้ไปที่กระจก และคุณหมอเก๋ก็ต้องพบกับภาพสะท้อนของตัวเองที่กำลังมองดูเด็กคนนั้น แต่ในกระจกนั้นไม่ใช่ตัวเธออีกต่อไป แต่เป็นเงาของเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วกำลังมองดูเธออยู่ เรื่องที่ แปด พนักงานทำความสะอาด พี่นิด แม่บ้านวัย ห้าสิบ ปี พี่นิดทำงานเป็นแม่บ้านในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งมานาน เธอต้องทำงานในส่วนที่คนอื่นๆไม่ค่อยได้ไป นั่นคือห้องเก็บของที่ถูกปิดตาย เธอได้รับคำสั่งให้เข้าไปทำความสะอาด แต่เมื่อเข้าไป เธอก็ได้พบกับหุ่นแสดงอวัยวะเก่าที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ และวางเรียงรายกันอยู่เต็มไปหมด เธอเริ่มทำความสะอาดจนกระทั่งหุ่นตัวหนึ่งหันมามองเธอ และหัวเราะเบาๆ จากนั้นหุ่นตัวอื่นๆ ก็เริ่มขยับตัวตามกันมา และหัวเราะใส่เธออย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุด หุ่นตัวที่หัวเราะตัวแรกก็เดินเข้ามาหาเธอ และหันหน้ามามองเธออีกครั้ง พร้อมกับกระซิบว่า มาเป็นพวกเดียวกันเถอะ เรื่องที่ เก้า อดีตพยาบาล ออม หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี อดีตพยาบาลที่ต้องลาออกเพราะอุบัติเหตุ ออม ต้องกลับมายังโรงพยาบาลที่เธอเคยทำงาน เพื่อติดต่อเรื่องเอกสารบางอย่าง เธอเดินผ่านห้องพักพยาบาลเก่าที่เธอเคยอยู่ และความทรงจำในอดีตก็ผุดขึ้นมา เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกลับมาเป็นพยาบาลอีกครั้ง และต้องรับมือกับความตายของผู้ป่วย เธอพยายามจะวิ่งหนี แต่เธอก็ต้องพบกับภาพของตัวเองที่อยู่ในชุดพยาบาลคนไข้ ในชุดคลุมสีขาว และกำลังพยายามจะยิ้มให้เธออย่างน่าขนลุก ออม วิ่งหนีไปจนถึงหน้าทางออก แต่เมื่อเธอหันกลับมาก็ต้องพบกับภาพของพยาบาลอีกหลายคนที่ยืนอยู่รอบตัวเธอ พร้อมกับเสียงกระซิบว่า กลับมาทำงานกับพวกเราเถอะ เรื่องที่ สิบ ความลับในห้องผ่าตัด โจ ชายวัย สามสิบสอง ปี ผู้รับเหมาก่อสร้าง โจ ได้รับมอบหมายให้เข้าไปดูห้องผ่าตัดเก่าที่กำลังจะถูกรื้อทิ้ง เขาเข้าไปสำรวจและพบกับความผิดปกติบางอย่าง เขาได้ยินเสียงกรีดร้องแว่วๆจากห้องผ่าตัด และเมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป ก็พบกับภาพของหุ่นแสดงอวัยวะที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ และกำลังผ่าตัดหุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่ เขาตกใจและรีบวิ่งหนีออกมา แต่เมื่อเขาจะวิ่งออกจากโรงพยาบาล เขาก็ต้องพบกับภาพของหมอและพยาบาลที่กำลังจะผ่าตัดเขา และได้ยินเสียงของพวกเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง โจวิ่งไปจนถึงหน้าทางออก แต่ก็พบว่าประตูถูกล็อกไว้ และเมื่อเขามองกลับไปในโรงพยาบาล ก็พบตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงผ่าตัด และมีหมอและพยาบาลกำลังเตรียมตัวที่จะผ่าตัดเขา และเขาก็ได้ยินเสียงของหมอคนหนึ่งพูดว่า คนไข้รายนี้คงจะอยู่กับเราไปนานเลย